สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News อนุสรณ์แนะ ถอดบทเรียน 14 ตุลา เดินหน้าประชาธิปไตย หากไม่ยึดโยงประชาชน แก้ปัญหาต่างๆได้ยาก ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา สี่แยกคอกวัว พรรคเพื่อไทย นำโดยนายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรค นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช สส.กรุงเทพ และเหรัญญิกของพรรค นางสาวอรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรค และว่าที่ผู้สมัครสก.และสมาชิกพรรคเพื่อไทย เข้าร่วมงานรำลึก 14 ตุลา ประจำปี 2564 นายอนุสรณ์กล่าวว่า 48 ปีมาแล้วที่สังคมไทยต้องถอดบทเรียน และรำลึกถึงการต่อสู้ของวีรชน 14 ตุลา ที่ได้อยู่ต่อสู้ด้วยกัน ด้วยเลือดเนื้อ ด้วยชีวิต จิตวิญญาณ เหลียวหลังมองย้อนกลับไป บริบทการต่อสู้เรียกร้องทางการเมืองของไทย จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในประเด็นข้อเรียกร้องใหญ่ๆ เรื่องความเป็นประชาธิปไตย เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2516 ถึงวันนี้ ประเทศไทยยังต้องเผชิญกับปัญหามากมาย ที่สร้างความบอบช้ำเสียหายให้แก่ประเทศชาติ และประชาชนอย่างรุนแรง มีการเผชิญหน้าของคู่ขัดแย้งกลุ่มต่างๆ ในช่วงที่ผ่านมา วิกฤตโรคระบาดไวรัสโควิด-19 ลามสู่วิกฤตเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ตราบใดที่ประเทศไม่มีโครงสร้างประชาธิปไตยที่แข็งแรง ยึดโยงประชาชน การแก้ปัญหาต่างๆ จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก นายอนุสรณ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ